สเต็กรสดีสเต็กรสเด็ด ทีเด็ดต้องสเต็ก กำภู มาเด้อมาเด้อมากินสเต็กกันเด้อ
น้องเป็นสาวน้องฮี
พี่เป็นหนุ่มน้องใหญ่
อุ้ยอย่ามาห้องไกลกันหลายแม่ล่ะ
เป็นอย่างล่ะ
มันหวาดเฉียว
เฮ้ย
ฮะฮะ ตัวน้องเป็นสาวหนองฮ
ส่วนีตัวพี่เป็นหนุ่มหนองใหญ่
บ้านเกิดน้องอยู่ร้อยเอ็ด
บ้านเกิดพี่อยู่ที่ประทาย
ตอนนี้มาอยู่ห้วยขวาง
ส่วนกำภูอยู่แถวบางใหญ่
ไม่รู้นรกรำคาญ
หรือว่าสวรรค์หดหู่ส่งมาเป็นเนื้อคู่จออยู่หน้าไหม
ส่งมาเป็นเนื้อคู่จ้ออยู่หน้าไม้ แต่เขาว่ารักแท้เนี่ยแพ้ความใกล้ชิดจริงไหม
ฝันไปเถอะเจเอ้ย
อุ้ย
สาวหนองฮีกับหนุ่มหนองใหญ่
คงเป็นแฟนกันละสิอยู่บ้านเลขที่เดียวกันใช่ไหม
หล่อแบบกำภูนั้นจะรักสาวดำรำพันได้ไง
เว่าหยังกับญาติเวอร์แค่หล่อแค่นี้นะเหรอแถวบ้านหนองฮีเขาให้ไปเลี้ยงควายอ่ะ
เด็กเลี้ยงควายบ้านเธอหน้าตาดีขนาดนี้เชียว
ควายยังมีตัวตัวหล่อๆเลยไม่อยากจะพูด
เฮ้ ย
น้องเป็นสาวน้องฮี
พี่เป็นหนุ่มน้องใหญ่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  อยากชวนสาวบ้านหนองฮีไปอยู่กับพี่ที่บ้านหนองใหญ่
ไม่เอาอยากชวนพี่ชายย้ายจากหนองใหญ่มาใกล้หนองฮี
บอบอหนองฮีหนองใหญ่ใกล้กันทีไรหวาดเสียวทุกที
ติน้องว่าแหล่ใช่ไหมติน้องไม่สวยใช่ไหมระวังมาตายหน้าบ้านหนองฮีนะ แหล่ก็แหล่แต่ตัวนะแต่หัวใจยังใสองตรงนะคะ
อะไรนะองค์ตรงไม่เข้าใจ
หนองฮีไม่ดีตรงไหนแล้วบ้านหนองใหญ่ตรงไหนมันดีล่ะ
หนองใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวปากคอปากข้าวโตทอสำนีหนองฮีแค่หนองเล็กๆหนองเด็กๆน้ำก็ดำปี
นี่ ความดียกเอาใส่ตัวเนาะความสวยยอดให้คนอื่นเว่ามาอยากคืนให้ตกเวทีเว่ามาอยากคืนไปตกบ้านหนองฮี น้องเป็นสาวน้องฮี
พี่เป็นหนุ่มน้องใหญ่
ฮะฮะ
ใหญ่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 
อ้าว
โอ้ยคนขายก็ใหญ่สเต็กก็ชิ้นใหญ่ มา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 กินสเต็กกันแล้ว เออเออ อยากชวนสาวบ้านหนองฮีไปอยู่กับพี่ที่บ้านหนองใหญ่
ไม่เอาอยากชวนพี่ชายย้ายจากหนองใหญ่มาใกล้หนองฮี
บอบอหนองฮีหนองใหญ่ใกล้กันทีไรหวาดเสียวทุกที
ติน้องว่าแหล่ใช่ไหมติน้องไม่สวยใช่ไหมระวังมาตายหน้าบ้านหนอง ฮีนะเห็นว่าดำขี่หลีอย่าเป่าเกี้ยไก่เด้อไอ้
บอกไก่ดอกเดี๋ยวตำโลด
หนองฮีไม่ดีตรงไหนแล้วบ้านหนองใหญ่ตรงไหนมันดีล่ะ
หนองใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวปากคอปากข้าวโตพอสำนีหนองฮีแค่หนองเล็กๆเป็นหนองเด็กๆน้ำก็ดำปีเนาะ
ดียกเอาใส่ตัวความสวยย้อนให้คนอื่นบอกมาอยากคืนให้ตกเวทีบอกมาอยากคืนไปตกบ้านหนองฮี
โถโถโถรัชนีจ๋ากำผู้หยอกเล่นซื่อๆดอกหน้านะ
หยอกเขาแรงจังเขาเครียดนะ
อย่าเครียดอย่าเครียดเดี๋ยวหน้าจะแหลกกว่าเก่านะโถแม่คุณเอ้ย
ถ้างั้นไปร้องสารพันบ้านหนองฮีกับรัชนีนะจ๊ะ
ไปรถเป็นต้นเสียงหน่อยสิจ้า
ได้เลยจ้า อ่ะมามา สารพันบ้านน้องฮีสารพันบ้านน้องฮีสารพันบ้านน้องฮีมาวันนี้มากันสี่คนมาวันนี้มากันสี่คนคนที่หนึ่งไอวาสุคนที่สองน้องแคนดีคนที่สามรัชนีคนที่สี่บ่าวกำภูคนที่สี่บ่าวกำภูสารพันบ้านน้องฮีสารพันบ้านน้องฮีสารพันบ้านน้องฮีมาวันนี้มากันสี่คนมาวันนี้มากันสี่คน
ตกลง ตกลงจะสั่งไหมเนี่ยจะสั่งไหมสเต็กเนี่ย
เดี๋ยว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 
พ่อค้า ไม่สั่งสักทีโอ้โห
นี่สั่งสิ
หนองใหญ่หนองฮีหนองฮีหนองใหญ่อยู่นั่นแหละ
เจ๊เตรียมเงินมาเต็มกระเป๋าเลยว่าแต่พ่อค้าเถอะ
ฮะ
ขายไหม
ทำไมจะไม่ขายขาย
ขาย
อ่ะขายอยู่แล้ว
ไหนมาดูซิขายไหม
พ่อค้าขายทุกอย่างอยู่แล้วไม่มีปัญหา
ขายอะไรบ้าง
ก็ขายหมดอ่ะอยากกินสเต็กก็ขาย
ตกลงเป็นร้านสเต็กหรือลาบคะ
ร้านสเต็กนี่
มีห่อข้าวเหนียว
แต่นี่เป็นของพ่อค้า เอามาไว้ไม่มีเวลากิน
อ๋อเหรอ
เออไม่มีเวลากิน
ตกลง
เวลากินไปก็จกข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวทำสเต็กไปขาย ขายดี
อ๋อขายสเต็กแล้วก็กินข้าวเหนียวไปด้วยอืมขายยังไงอาจารย์พ่อค้าจ๋า
ขายยังไงก็ก็ก็จานละห้าจานละสองร้อยบาท
โอ้ยอะไรจะแพงขนาดนั้น
ถ้าจานใหญ่ก็ห้าร้อยจานใหญ่ห้าร้อย
โอ้ย
ไม่รู้พ่อขายแพงป่ะไม่รู้นะเจ๊
เจ๊จะมีเงินหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยระดับเจ๊แต่งตัวทองหยองดูใส่เสื้อผ้าดูแล้วน่าจะเป็นไฮโซอ่ะ
ตาถึง
โอ้ยกระป๋องกระเป๋าเนี่ยโอ้โห
เจ๊เตรียมเงินมาแต่ไม่ไม่ได้นับเอาด้วยช่วยดูเปิดดูให้หน่อยว่ามันมีเท่าไหร่
เดี๋ยว อย่าอย่า
นี่เจ๊เตรียมเงินมา
เดี๋ยว
เอาไม้ออกเอาไม้วางเขาใช้ไม้เหน็บแล้ว
จะให้หยิบ
ช่วยนับให้หน่อยมือไม่ว่างเนี่ย
เหรอ
อุ้ย เนี่ยไม่รู้ นี่กระเป๋าก็แพงนะมาทำกระเป๋านี่กระเป๋ามาทำกับกระเป๋าเขาอย่างนี้ได้ยังไงวะ
เฮ้ย
เนี่ยดูนี่สิ
พอเลยพอเลย
ดูซิว่าเจ๊ด้วย
ไม่ ไม่
คนนี้ เนี่ยโอ้ยเตรียมมาอย่างดีเลยเนี่ยเงินเต็มกระเป๋าเลยพูดเลย
เออ ไอตัวนี้มาอีกแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่ขายไม่ขายไปแล้ว
ตกลงขายยังไงห้าร้อยสองร้อยอะไรของคุณเนี่ย
เนี่ย
แพงไปหรือเปล่า
ช่วงหลังเนี่ยคนไม่ค่อยเข้าร้านเลย
ก็แพงเกิน
ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเออ
เอาอย่างนี้มานี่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 เดินมาใกล้ๆมันไม่กัดหรอกมันเป็นงูยาง
ฮะ ทำไมอีกอ่ะ อ่าอ่า
จะกลัวทำไมเด็กยังไม่กลัวเลยใช่ไหมลูก
อ่า
เอามานี่มานี่มาหนูมามาดูมามาดูงูตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ต้องกลัวค่ะ <laughs> ไปดูนะ มีเด็กมาดูรายการด้วยนะคะ ค่ะ
เออ
คืออย่างนี้
ฮะ
<laughs>
อะไร เฮ้ย กูหลอนเลย
พังหมด อุปกรณ์สำนักงาน
จะตายแล้ว
พังหมดหมดกัน
โอ้ย
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมคะร้านสเต็กแบบนี้อยู่ไม่ได้หรอก
ฮะ
มันอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันแพง
อะไรที่เป็นสาย อะไรที่เป็นสายตอนนี้กูสยองหมดแล้ว
เดี๋ยวพา พาเข้าเรื่องเข้าราวเลยดีกว่า
เออ